อุปกรณ์ก็เตรียมพร้อมแล้วค่ะ เตาปิกนิกของนีน่ารักไหม ใส่น้ำมันไปแล้ว อันนี้ที่คีบปลา กระชอน เนื้อปลาของนีอยู่นี่ ชื่อปลาอะไรอะมันไม่ใช่ปลาแซลมอนนี่ นี่ชื่อปลา นี่ก็อ่านไม่ออก Rush Rush Honey, what is the name this fish? Rush.
Łosoś.
What โอเค มาเริ่มทำกันเลยจ้า เดี๋ยวแกะเนื้อปลาออกจากถุงก่อน แกะเนื้อปลาออกจากถุงก่อน ใส่ถุงมือก่อนนะเนื้อปลา มันกลิ่นมันแรงเหลือเกิน กลิ่นมันไม่ค่อยน่าจะอร่อยเนาะ แต่จริงๆแล้วเนื้อปลาอร่อยดี เพราะว่ามันไม่มีก้างแค่นั้นแหละ ที่นี้ชอบเพราะว่ามันไม่มีก้างมันกินง่าย ไม่ต้องมาระมัดระวังในการแกะเนื้อแกะก้างแกะอะไรเลย กินง่ายดีอุ้ยแต่มันน้ำมันมันเยอะ นี่เลยต้องใส่ถุงมือ ปลานี้มันเยอะ สามีก็เลยบอกว่า อย่าทอดลงไปกับน้ำมันได้ไหม ผมขอร้อง เพราะว่าในตัวปลามันก็มีน้ำมันอยู่แล้ว มันก็เลยไปเปลี่ยนอีก ไปเปลี่ยนเอากระทะมา ไปเปลี่ยนเอากระทะมาแทน นี่ดูเนื้อปลาสิ เป็นพุงปลา พุงของเนื้อปลาเห็นไหม หนังมันเนี่ยถ้าทอดกรอบๆนี่คืออร่อยมากเลย ในตัวปลามันมีมันอยู่แล้ว ใส่ไปก่อน2ชิ้น ดูดิชิ้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยน่ากินนะน่ากินเลยจ้าโอ้ย มากริลเนื้อปลาท่ามกลางหิมะเลยจ้า กระทะนี้ลอยไข่เมื่อเช้า แล้วก็ใส่เนยด้วยนะ ไข่ใส่เนย ตอนนี้คือเนื้อปลาของนี่คือหอมเนยแล้วนะเนี่ย ไม่รู้หนังมันจะกรอบเหมือนกับทอดลงในน้ำมันหรือเปล่า ลองดู สามีไม่กินน้ำมัน ไม่กินของทอดที่อยู่ในน้ำมันนะน่าเบื่อน่าเบื่อ บางวันบางครั้งเราควรจะกินบ้างเนาะเพื่อความอร่อยของชีวิต นานๆ มีอยู่ครั้งหนึ่งไปกินปอเปี๊ยะทอดบ้านเพื่อนเนาะเขาก็กินนะเพราะว่ามันมีให้กินมันก็ต้องกินนะใช่ไหมจะบอกว่าฉันไม่กินได้ไง เสียมารยาทอร่อยจะตายปอเปี๊ยะทอด แล้วก็นี่กลับมาทำที่บ้านด้วย นี่ก็ให้เขากิน2ชิ้นเขาบอกว่าอร่อยดี แต่ว่าไม่ได้กินทุกอาทิตย์นะ อาจจะเป็นว่า2 เดือนสักครั้งหนึ่ง นี่ต้องรีบจดลงในปฏิทินเลยว่าวันไหนนี่ทำปอเปี๊ยะทอด หอมหอมหอม ความพยายาม ความพยายามอยากกิน ไม่ใช่ปัญหาเลยสามีบอกไม่ใช่ปัญหาเลยฉันทำให้เธอได้ จริงด้วยเนื้อปลามันมีมัน เนื้อปลามันมีมัน นี่ไม่ได้เอามีดมาตัด เพราะว่ามัน เนื้อปลามันยาว มันจะย่างให้หนังปลากรอบๆก่อนนะ อุ้ยหอมมากเลยอ่ะ ตัวเอง หอมมากเลย ปลาเนี้ยจริงๆแล้วถ้าเราไม่เอามาทอดอ่ะ ก็คือกินได้เลยนะพร้อมกินเลยนะเนื้อปลาตัวนี้ เนื้อปลาเนี่ยถ้าเราไม่เอามาทอดก็คือ กินได้เลยนะ พร้อมทานเลย พร้อมทานเลย เขาปรุงมาให้เรียบร้อยแล้ว ปรุงมาให้เรียบร้อยแล้วจ้า ก่อนหน้านี้สามีกินแบบนี้แหละ แต่เนี่ยเอามาทอดในกระทะ เขาก็เลยอยากลองกินดู มาจ้ามาจ้ามากินปลา อุ้ย มองเห็นไหมหนังปลากรอบของนี่ ต้องคีบมันเบาๆเนื้อปลามันนุ่มมาก โอ้ยอันนี้ด้วยดูดิดูดิ หนังปลาของฉันนี่ โอ้ยอันนี้ชิ้นใหญ่ ว้าว my god อยากจะกินข้าวแล้วนะเนี่ย เนื้อปลามันนุ่มมากเลย ว้าว ว้าว ร้อนมากเลยกระทะเรา ร้อนอย่างดี ถ้าจะตัดหนังปลาต้องตัดตอนนี้เลยตอนที่ว่ามันยังไม่สุก หนังปลามันยังไม่โดนความร้อนมากเกินไป นี่ มันจะยิงใส่ฉันแล้ว ปลานี้มีซื้อมาจากแคฟูนะ ซื้อมาจากแคฟูมีขายทุกวันเลย นี่ไม่อยากซื้อเป็นตัวแล้วนะตอนนี้ พอได้ปลาตัวนี้มาก็คือไม่อยากซื้อเป็นตัวแล้วเพราะตัวเราไม่ได้กินทั้งตัวมันเนาะ บางส่วนของปลาเราก็ไม่ได้กิน นี่ว่าซื้อปลาแบบนี้ดีกว่า เราได้กินในสิ่งที่เราชอบเลยก้างปลามันก็ไม่มี
Talking about eye. Can fall to your eye. I should have paper, honey.
Really?
A lot of paper. Where? Why you don't turn off? Yes.
เรียบร้อย มีเอาน้ำมันไปเททิ้งละ น้ำมันไม่ใช้แล้ว เท่านี้อิ่มเลยนะ สองคน Give me สามีไม่กินหนังปลานิวสาทอดกรอบๆก็ยังไม่กิน สงสัยคงไม่กล้ากิน มันต้องกินกับน้ำจิ้มถึงจะอร่อย กินใหญ่เลยสามีฉัน Do you like it? ชอบชอบชอบ หนังปลา แข็ง มันเป็นกีบปลา
This is for you only.
อืม
Food. You have to take rice to Ola.
อืม
And I have to take clothes to hospital. To go. I have to take clothes
อ๋อ I think hospital have for you, no?
For the pajama.
อ๋อ for pajama.
สามีไม่กินปลาก็เลยให้ใส่โจร เค็ม